สวัสดีครับ Eat Around with Bryan กลับมาอีกแล้วนะครับ คุณก็เห็นป้ายข้างหลังนะ ตอนนี้อยู่ที่ Borough Market เนาะซึ่งแบบ Borough Market เนี่ย ทุกคนก็งงว่าเคยมาถ่ายแล้วนี่ EP นั้น EP นี้อาจจะขึ้นตัว I อีกขายของเนาะวันนี้เนี่ยพิเศษเพราะว่ามีร้านร้านหนึ่งฮะที่ไบรอันเพิ่งไปเปิดเจอนะครับ ถ้าคุณรู้จัก ช่อง YouTube หรือคนที่ชื่อมิสเตอร์ไนเจลอังนะฮะ หรือที่คนรู้จักในนาม Uncle Roger นั่นเอง ผู้ที่มีคลิปอันโด่งดังที่ Reaction สูตรข้าวผัดไข่ของ BBC Food เนาะที่แบบว่าโด่งดังมากอะนะครับ
Drain. What's she doing? What's she doing? Drain the. Oh my God! You killing me, woman! Hiya! Drain the.
เขาเคยมาถ่ายคลิปวิดีโอที่ร้านอาหารร้านหนึ่งในนี้ฮะ ซึ่งร้านนี้จะเปิดปีที่แล้วครับ ร้านนี้ชื่อว่าร้าน meimei London นะฮะ ซึ่งเจ้าของร้านคือคุณอลิซาเบธเฮกเนี่ยเป็น เจ้าของร้านที่ถือว่ามีชื่อโด่งดัง เพราะว่าเคยเป็นผู้แข่งขันในรายการ MasterChef UK รวมถึงเขาเคยเปิดร้านอาหาร แล้วก็ทำให้ร้านอาหารร้านนั้นเนี่ยได้เป็นมิชลินสตาร์หนึ่งดาวด้วย เขาเลยมาเปิดร้านร้านนี้ฮะ เพราะคุณอลิซาเบธเฮกเนี่ยเป็นลูกครึ่งอังกฤษสิงคโปร์นะฮะ เลยเปิดร้าน meimei London ซึ่งขายอาหารที่เป็นแนวแบบมาเลสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นความแบบ Southeast Asia นิดนึง เดี๋ยวนี้เราจะไปกินร้านนี้พิเศษ สั่งกันเกือบทุกเมนูไปเลยว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับ แต่เนี้ยมีคนมาแล้วนะครับ คนที่มาช่วยเรากินหนึ่งคนนะฮะ พี่ยุ่งตามเคยนะฮะ เราจะมาส่งท้ายกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางกลับเมืองไทยแล้วไปกักตัวอะไรว่าไป ยุ่งอาจจะอยู่ต่อแป๊บนึงแต่เนี้ยใกล้ละใกล้ละนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวไปที่ร้านกันนะครับ อยู่หน้าร้าน meimei London แล้วนะครับ ใน Borough Market นี่ก็สั่งมาไม่ค่อยวู่วามเท่าไหร่นะจ๊ะ 35 ปอนด์นะครับ ที่สั่งไปก็จะมีนาซิเลมักนะครับนาซิเลมักจะค่อนข้างราคาแรงสุดคือ 11.5 นาซิเลมักมันเป็นภาษามาเลยแปลว่า fat rice คือข้าวอ้วน คือเป็นข้าวหุงกะทิแล้วก็เต็มไปด้วยแบบปลาทงปลาทอดอะไรต่างๆนะกาโดกาโดคือเหมือนสลัดแขกเคยกินครั้งแรกที่อินโดก็สั่งมาด้วยนะครับสั่ง chicken rice ข้าวมันไก่ 8.5 นะครับกาโดกาโดนี่ 6.5 สั่งชานมเย็นแบบสไตล์แบบสไตล์มาเลยอ่ะเขาเรียกเตเปงนะครับ 3.5 นะครับ ถ้าใครชอบแบบร้อนก็เป็นเตตาริกได้เนาะ แล้วก็อีกอันนี้สั่งคือ kaya toast 5 ปอนด์ ถ้าเกิดอยากกินแบบมีไข่ลวก มีชาครบแล้วก็ 7 ปอนด์ แต่ว่าเราสั่งแค่ kaya toast ล้วนๆนะครับ เป็นสิ่งที่อยากกินวันนี้ก็คือจัดเต็มแน่นอนกับอาหารสไตล์แบบมาเลสิงคโปร์นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวอาหารมารอรับคิวก่อนนะจ๊ะ ก็สิ่งที่สั่งได้มาแล้วนะฮะ เต็มมากมายนะ เริ่มจากนี้ก่อนนะ อันนี้คือ อะไรนะเตสักอย่างอะ ที่เป็นชาเย็นอะ ก็มีfeeling แบบเหมือนกินชา เตเต เตอะไรสักอย่างปะปะปะเนี่ยเออเนี่ยคือมันมีความแบบเหมือนชาใต้อะ
อร่อย อันนี้เราสั่งเป็นแบบว่า less sugar สำหรับคนที่แบบไม่ชอบแบบหวานมาก ซึ่งอร่อยเลยนะ ชอบความแบบ
เดี๋ยวทำไมของฉันได้จืดวะ
อันนี้ก็จืด
เอาอ๋อหรือเขาแบบทำไม่หวานหรอ
ไม่แต่เขาบอกว่าอันนี้
เอาเหรอฉันสั่งปกตินะเอางง
ไม่อันนี้ less sugar แต่ของพี่ไบร์ทอะไม่ less
แต่ฉันกินแล้วมันจืดมากเลยนะปกติมันต้องไม่รู้เดี๋ยวเขารู้แล้วที่นี่ไม่รู้เพราะปกติถ้าเกิดกินที่ทางใต้มันจะหวานกว่านี้
นี่ก็จืดค่ะ
เออ อาจจะก็เลยมันจืดมากมันผิดปกติอะ กาโดกาโดนะฮะเป็นเหมือนสลัดแขกที่มีแบบเต้าหู้มีผัก มีข้าวเกรียบมีไข่ต้มมีถั่วมี สารพัดนะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนนะคุณผู้ชม เป็นกลิ่นแกงแขกอ่ะ แล้วก็ เป็นสลัดแขกเลยอะเห็นว่าตัวน้ำสลัดแขกถ้าบ้านเราจะมีความหวานหวานถั่วๆนี่มันจะออกแนวแบบ เครื่องแกงอ่ะเครื่องแกงแบบแขกๆเลยอ่ะ อันที่สองคือนาซิเลมักนะฮะ ตัวซัมบาก็คือกลิ่นแบบ
คืออะไรอ่ะ
กลิ่นกุ้งมาเลยอ่ะ กลิ่นกุ้งมาเลยอ่ะซัมบากลิ่นกุ้งมาเลย นะ นาซิเลมักก็ โอเคนะครับรสชาติโอเคเลย แต่มันจะมีความแบบไก่ทอดที่มีความแบบคล้ายๆไก่ KFC นะมีความหรูหรามาหน่อย นี่ก็คือข้าวมันไก่นะฮะ ข้าวมันไก่ เรียกคอมเมนต์ข้าวมันไก่มาก คือไก่นุ่มมาก
จริงเหรอ
มีน้ำจิ้มไหมนะ
มีน้ำจิ้มด้วยวะคือปกติมันจะมีซีอิ๊วแล้วไงไก่นุ่มมากแต่ข้าวจะมีความ al dente หน่อยหนึ่งนะจะไม่นุ่มมากแต่ว่าตัวไก่นุ่มมาก
อืม
นะฮะ ส่วนนี้ก็คือ kaya toast นะฮะก็คือขนมปังปิ้งไส้สังขยากับเนยนะฮะ อันนี้ก็ดี เนยเค็มๆแต่สังขยาหวานๆก็ดี ก็ ถ้าไปกินมา recommend ข้าวมันไก่ kaya toast ราซิเลมักกลางๆกาโดกาโดเฉยๆพูดตรงๆ แต่มันอาจเพราะเรา
กินเลยอร่อย
ไม่อาจจะเพราะว่าเราเป็นคนไม่ค่อยชอบกินผักเท่าไหร่มั้งกระโดกระโดเลยรู้สึกว่าแบบ ยังไม่เท่าไหร่แต่ว่าตอนที่เรากินที่อินโดรู้สึกว่า มันเด็ดกว่านี้
อืม
แบบกระโดกระโดนะ มีความใกล้เคียงสลัดแขกไทยมากกว่านี้มันจะค่อนข้างกลิ่นแรงนึงฉันชอบข้าวมันไก่กับ kaya toast ที่สุดนะฮะสำหรับร้านนี้นะก็มากินกันได้ เป็นไงบ้างคะเค้ก
อร่อยค่ะ รู้สึกว่าไก่นุ่มดีแล้วก็ มันมีความแบบ รู้สึกมันไม่ได้แบบว่ามันข้าวมันมากขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ข้าวมีความ al dente หน่อยๆ
อืมใช่ใช่ใช่เกือบ
กรึบๆนิดนึง
จริงๆสลัดเราก็ชอบนะ
อ๋อ
เป็นสลัดคือปกติเป็นคนกินสลัดที่แบบชอบ dressing ที่ชอบคือเป็นแบบว่าออกแนวแบบThousand Island หรือว่าแบบ balsamic vinegar ไปเหลวๆซึ่งอันเนี้ยมันจะไม่มีความเป็น European เลย มันจะเป็นความแบบ
สลัดแขกอะแต่มันจะไม่เหมือนบ้านเราจะสลัดแขกเป็นเหมือนน้ำจิ้มสเต๊ะ
สลัด Asian ไปเลย อืม
แต่นี้จะเหมือนออกแนวพริกกินแบบเครื่องแกงผงเครื่องแกงผงกะหรี่ผงอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม อ่าซึ่งเนี่ยส่วนประกอบข้างในมันก็แปลกดีนะไม่เคยเห็นสลัดมันมีแบบ
มันไข่ต้มข้าวเกรียบถั่วอะไรเงี้ย
อืม อืมซึ่งปกติแบบไม่เราก็จะไม่ไม่คุ้นเคยกับสลัดแบบนี้แต่ว่าส่วนตัวชอบ
เต้าหู้
แต่ลอง
นะฮะ
kaya toast
ขยะฉันว่าดีฉันว่าดี
กินกันไปนะ
ทุกคนรุมกันชิมอยู่นะฮะทุกคน
kaya toast ดีอ่ะ
ดีใช่ไหมล่ะตัวสังขยาเขาแบบดีอ่ะแล้วแบบกินกับเนยเค็มมันคือตัดอ่ะ
อร่อยอ่ะ อร่อยจริงใช่ใช่
คือเขาจะไม่ได้เกิดคุณคิดถึงคายาโทที่สิงคโปร์อ่ะมาที่นี่คือแบบไม่ผิดหวังเลยอ่ะ เพิ่งกินคำหลังๆนาซิเลมักมันเหมือนข้าวหุงกับมะพร้าวมีมะพร้าวหน่อย เป็นไงอร่อยมาก
อืม ต้องไม่พลาดนะคะ
คายาโทแนะนำข้าวคายาโทข้าวมันไก่จริงๆนะ
อืมอืมอืม
จริงๆร้านนี้แนะนำจริงๆคือข้าวมันไก่ตัวนี้นั่งอยู่ข้างหน้าข้าพเจ้าเนี่ยไม่เอากล้องหันไปดูนะคือไก่ต้มเรียงแขวนคือนึก feeling แบบกินข้าวมันไก่เลยแล้วแบบกลิ่นแบบหอมมาก
อืม
นั่นแหละ ก็เป็นว่าขออนุญาตปิด vlog ตรงนี้แล้วกันนะครับติดตามช่องทางของ Eat Around Bryan ด้วยนะครับ ใครอยากกินก็คือมาที่นี่ได้เลยนะอาหารสิงคโปร์ถือว่าดีนะขอตัวไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย กลับมาอีกรอบเพราะว่าแบบ คนในแก๊งบอกว่านาซิเลมักอร่อยว่ะเอาอีนี้ลิ้นเพี้ยนอยู่คนเดียว ทุกคนแบบดูปลื้มปิ่มนาซิเลมักด้วยนะครับ ก็
สังเกตจากคนที่กินเนี่ยก้มหัวอยู่
นี่มานี่ชอบมากบอกชอบมากกว่าข้าวมันไก่อีกฉะนั้นก็เลยแบบมาแก้ข่าวเพิ่มไงว่านาซิเลมักเขาก็ดี
อ่า
อะไรอย่างนี้คือจะมาเชื่อลิ้นฉันคนเดียวก็ไม่ได้ไง
อืม
อะไรอย่างนี้ คือมันก็โอเคแหละแต่เราแบบรู้สึกว่าข้าวมันไก่ว้าวกว่าแต่ว่าคนแถวนี้ก็รู้สึกว่าชอบนาซิเลมักเพราะเริ่มแย่งกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกว่านาซีมักมันยากอาจจะกินยากไง
มันกินยากมันมีองค์ประกอบเยอะต้องกินพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้วยมันเล็ก
อะไรแบบนี้นะก็แวะมาแก้ข่าวแค่นี้เลยจ้ะไปกินต่อละ